ช่วงนี้เนี่ยก็ Variety Action กับกกทนะ
ครับ
มี action อะไรบ้างอ่ะ
มี action ในเรื่องของมวยไงพี่ที่ตอนนี้คว้าโควต้าไปอีก2คน
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูดิมีให้ดูไหมมีให้ดูไหมว่าต่อยดีไหม
ครับผม น่าจะมีนะน่าจะมีนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปพบกันเลยครับ วุฒิชัยมาสุขเนี่ยได้โควต้าไปโอลิมปิกแล้วก็เดินทางไปซ้อมที่คิวบาละ
ครับ ครับผม
ส่วนนักมวยไทยอีกหลายต่อหลายคนไปแข่งขันที่เมืองเชียงอัน
ครับ
แล้วก็ได้มาแค่2
ก็ใช่
เป็นไปตามฟอร์มนะก็คือชัดชัยบุตรดีกับสายโรบาดี
ครับ ครับผมนอกนั้นก็ทยอยตกรอบไปตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
นะฮะ ใช่ ชัดชัยบุตรดีเนี่ย ไม่ได้แชมป์ด้วย
ครับผมเหรียญทองเหรียญทอง
นะเหรียญทอง
อืม
ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่สมาคมวางไว้
ครับส่วนสายลมนี่เหรียญเงิน
นะครับ เสียงสายลมบดีนี่ก็รถด่วนขบวนสุดท้ายของเขาละ
ครับผม
3คนนี้ก็ ขออยู่สงกรานต์แล้วก็จะบินตาม
อืม ครับ แต่ไม่ได้เที่ยวอะไรมากมายนะเขาก็บังคับให้ไปเหมือนกัน
วุฒิชัยมาสุขไป อ๋อครับ
เออ ครับผม
ก็ชัดชัยถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นโอลิมปิกเกมครั้งที่2ของเขา
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้วยประสบการณ์นะ
อืม
ก็มีโอกาสนะเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะ
ครับ ก็ต้องดูกันนะฮะ
มีลุ้น
ก็ไปซ้อมคิวบาก็น่าจะเก็บอะไรมาได้เยอะนะ
ก็หนึ่ง มันจะได้มีสมาธิในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ทำร่างกาย
อืม อืม
นะแล้วก็การลงนวมกับมวยแม้จะเป็นทีม
ครับ
B ของคิวบา
อืม ครับ
แต่ก็ถือว่าเก่ง
ครับ
เด็กพวกนี้ ฝีมือมีหลากสไตล์
อืม ครับผมอืม
นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูให้กำลังใจส่วนสายโลมาดีเด็กสร้างลีหมิงเนี่ย
ครับ
เป็นโอลิมปิกเกมน่าจะครั้งที่3ของเขาละ
อืมอืมอืม
นะฮะก็ ครั้งสุดท้ายละเขาเป็นนักมวยไทยมาก่อน
ครับ อืม
สายลมราชานนท์
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็คุณวิชัยเนี่ย มาเสนอพลเอกทวีปว่าอุ้ยเด็กคนนี้มันดีนะ
ครับ
มารับไปหน่อยครับพอพลเอกทวีปรับไปปรากฏว่าจะเป็นลมครับโอ้โห
อืมอืม <laughs> เป็นสายลมเลยเหรอ
ก็พอใช้ได้พอใช้ได้
เออ ครับ
นะฮะฝีมืออะไรก็ประสบการณ์ก็มีละไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
อืม ส่วนฝั่งหญิงนี่น่าเสียดายนะนะรอบรองเหมือนกันแต่ไม่ผ่านนะครับทัศมาลี
เจ้าเอ็ม ทัศบารีทองจันทร์นะครับ
แพ้ออสเตรเลีย
สูสีนะ
ครับ ต่อยเบาไปอ่ะ
ร้องไห้เลย
นั่งดูอยู่เหมือนกัน
ประสบการณ์มีนะแต่ว่าความหนักหน่วงรุนแรง
ใช่ ต่อยต่อยโดนแต่ไม่ค่อยเข้าเออ
ตัวเล็กด้วยไง
ใช่
ไปเสียเปรียบน้ำหนักนะครับ
ครับ อืม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีที่อาเซอร์ไบจัน
ครับผม
นะฮะ เอามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเลือก นายกสมาคมตะกร้อ
อ่า
เชื่อไหมหลี่หมิงเข้ามาเนี่ยพลตรีจารึกอารีราชการัน
ก็เป็นนายกวะ <laughs> ใช่ไหมครับ
ท่านเป็นนายกตอนนั้นเนี่ยท่านก็บรรจุเข้าเอเชียนเกมครั้งที่ 11 ในปี 2533 ที่กรุงปักกิ่ง
ครับ อืม
จำได้เลย
อืม
ไปแข่ง หวัง2เหรียญทอง
ครับ
แพ้มาเลเซีย
อืมอืมอืม
กลับมาท่านลาออกเลย
อ๋อแล้วฮะ
แสดงสปิริต
ครับ
แต่
เป็นไง
สโมสรสมาชิกบอกกลับมาล้างแค้นต่อท่านกลับมาเป็น
อืม เออ
พลตรีจารึกใจอ่อนเป็น
ครับ อืม
บอกอีก4ปีฮิโรชิมาเอเชียนเกมครั้งที่12ปี
ครับ
2537 จะไปล้างแค้น
ครับ
ปรากฏว่าเกือบแย่นะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่บรรจุ
อืม ครับ
ขอ1อีเวนต์1เหรียญประเภททีมเดียว
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นเขายอม
อืม
ด้วยบารมีพลตรีจารึกพลตรีจารึกบอก
อืม
เดี๋ยวอ้วนจะเอาคืนให้ได้เลย
<laughs>
แพ้อีก
เฮ้ย
แพ้มาเลเซีย
ครับ
โอ้ยพลตรีจารึกกลับมาลาออกอีก
เสือ เสือเหลือง
ลาออก
ครับ
สมาชิกบอก ท่านใจเย็นๆกลับมาล้างแค้นมันอีก
เอาใหม่เอาใหม่
10ปียังไม่สายท่าน
ครับ
กลับมาคราวนี้เอเชียนเกม
เออ
ที่กรุงเทพ
อืม
เราชนะ
ครับ
เราเริ่มชนะแต่ซีเกมครั้งที่18ปี 2538นะจากนั้นชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
อืม ครับผม
นะฮะ
มาจนถึงวันนี้นะ
ชนะมากก็ไม่ดีไม่มีคู่แข่งไม่มีอะไรท้าทายอ่ะ
ครับ <laughs> มีอยู่ช่วงสักสองสามครั้งที่แล้วที่ทางประเทศอื่นเขาเริ่มตีตื้นมานิดนึงนะเออ
หลังๆคือผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเวียดนามผู้ชายเกาหลีก็ดีขึ้นมาแต่สุดท้ายเนี่ย
เริ่มเบียดได้สักอีเวนต์หนึ่งอ่ะ ใช่เวียดนามเก่ง ใช่ ครับ
พูดตรงๆหลีหมิงไปดูที่ซีเกมสิงคโปร์นะ
อืม
ไม่ดู
ครับ
มันไม่สนุก
<laughs> เออใช่เพราะสิงคโปร์นี่เรากวาดหมด
มันอะไรรู้ไหม
อืม
ก็คือ ตะกร้อโดยเฉพาะชายเนี่ยเขาเสิร์ฟเปรี้ยงหรือไม่พอรับได้ปุ๊บปั๊บศัตรูดูวอติกอปุ๊บหายมันไม่มีแบบโต้กันไปโต้กันมาให้มันสนุก
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ฝึกยากน่าจะฝึกยากนะทำให้คน
ครับ ครับครับ
ขี้เกียจเล่น
อืม
ก็
ผมมันเดาะยากเหมือนกันนะตะกร้อ
ต้องเป็นงานของพลตรีจารึกท่านเป็นมา16สมัยติดต่อกันละนั่นหมายถึง
ครับผม
30กว่าปีที่ท่านเป็นนายกสมาคมอ่ะ
อืม
คิดดูดิแต่ว่า
ครับ
ตะกร้อนี่ก็กู้ในเรื่องเหรียญทองในเอเชียนเกมนะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีตะกร้อเนี่ย
หลายเหรียญเลยอ่ะ
ทำเนียบเหรียญทองเราวูบเลยหายลงมาเลยนะ
อืม ต่ำๆต้องมีสี่มีห้า
ก็ต้องเป็นเครดิตของพลตรีจารึกอารีราชการันที่ท่านผลักดันให้ตะกร้อมีบรรจุในเอเชียนเกม
ครับ ครับผม
นะครับ
อืมนะ
เดี๋ยวเรา ไปสู่ช่วงวาไรตี้ สนับสนุนโดย โครงการสปอร์ตฮีโร่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับผม
การกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้การนำของบิ๊กหนุ่ม นะฮะแก้หน่อยสิบิ๊กเสือ
บิ๊กเสือ
บิ๊กหนุ่มท่าน ครบวาระไปแล้วบิ๊กเสือสกลวรรณพงษ์เนี่ยโอ้โหขวัญกำลังใจพนักงานดีเพราะเป็นลูกหม้อขึ้นมาปั้งปั้งปั้ง
ครับ อืม ครับผม อืม
ตำแหน่งว่างก็ขึ้นมาปั้ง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 ก็ลุ้นเป็นผู้ว่าต่อ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
คนไหนเขามีโครงการอะไรนะ
เขามีโครงการที่ร่วมกับกกทของส่วนภูมิภาคนะจริงๆมีทุกประเทศทุกจังหวัดไม่ใช่ทุกประเทศ
ทุกจังหวัด ครับ
นะครับก็ทั่วไปเลยครับตอนนี้มีโครงการที่พัฒนาอบรมนะครับหลักสูตร Leader and Manager at Coach
โอ้เป็นผู้นำพูดง่าย
เป็นผู้นำของก็คือเขาเรียกเป็น หัวหน้าของกกท
ครับ
ตามจังหวัดต่างๆอ่ะก็มาอบรมกัน
อืมอืม อื
เพื่อที่เอาไปถ่ายทอดให้กับนักกีฬาภายในจังหวัดและหน่วยงานของตัวเองอะไรเงี้ย
ม โอ้ ครับครับ
เดินสายไปทั่วประเทศ
เออ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า
ใช่ครับ
เราต้องยกระดับพัฒนาในเรื่องของผู้ที่จะดูแลนักกีฬา
อืม
มันจะต้องมีความเป็นผู้นำเป็นแบบอย่าง
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่านอนเขาเรียก6 โมงเช้านะโค้ชยังนอนนักกีฬาพี่ตื่นแล้วเร็วจะไปวิ่งจะไปออกจะเล่นอะไรเงี้ยวอร์ม
ครับ
เฮ้ยไปก่อนไม่ได้
ครับใช่
ต้องเป็นทั้งแบบอย่างตื่นก่อนนอนทีหลัง
อืม
ต้องทำตัวไม่ใช่ไปสูบบุหรี่
อืม
ไม่กินเหล้าไม่ได้
ครับครับ
ระเบียบวินัยกับนักกีฬาไทยหย่อนยานนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ก็นั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องของการบริหารหน่วยงานของตัวเองด้วย
อืม
ในจังหวัด
ต้องต้อง
เพราะมันต้องมีเรื่องของการพัฒนา
ครับ
กีฬาของจังหวัดทุกจังหวัดพร้อมๆกันอืม
อืม อืม นะอ่ะเวลาของเราก็เข้าสู่ช่วงท้ายปลายทางละขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนของเราเลยครับ
ครับ อ่า อย่างสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับรถยนต์โตโยต้าปตทพลังที่ยั่งยืนกะทิสดตราอร่อยดีหัวกะทิ 100%ยาแนวตาจระเข้แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ครับโครงการสปอร์ตฮีโร่จากการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฮะ อืม อ่า อ่า อืม โอ้โห ค่ะและเราหลี่หมิงเมืองไทยไหนเอาน้ำมาหน่อยสิ
ครับ ไปสาดน้ำกันดีกว่า <laughs> ว่าเดี๋ยว
ลาดไอ้เบนหน่อย
มีด้วยมีด้วย
พรมหน่อยพรมหน่อย
เอ๊ะมันมีไวเลสป่ะพี่
อ่ะ
ไม่มีนะเออ
มีนะอ้าวขอให้เจริญมั่งมีสีสุข
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีเมียเร็วๆนะ
<laughs> ความหวังที่สูงสุดในชีวิต
เลอะโอ้โหอย่าเลยนะวันนี้หลี่หมิงนะตอนนี้อยู่มาลดีฟเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ ไปเที่ยวสงกรานต์กันครับ
รูปสวยๆมาฝากกัน
ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
บ